สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนการ วาดภาพนะครับด้วย เครื่องมือนะครับCustom Shape Tool นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่Shape Tool นะครับ แล้วก็เลือกตรงเนี้ยครับ ตรง Shape นะครับ แล้วก็เลือกภาพนะครับที่เราจะวาดนะครับเขาก็จะมี ภาพสำเร็จรูปมาให้เรานะครับ เลือกภาพมาสักหนึ่งภาพ กดชิปด้วยนะครับ ขนาดจะได้สวยงามครับ ครับจากนั้นก็เสร็จครับ เป็นไฟล์ภาพที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ภาพไหนก็ลองเอามาเล่นๆดูครับ แล้วก็ใส่สีใส่อะไรตกแต่งลองหัดทำเล่นๆดูนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ